ช่วงอะไรของเธอ
ยังคงความหวานกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือช่วงอะไรของเธอ
อะไรของเธอวันนี้ยังคงความหวานอยู่
จ้ะ
อืม
เป็นขนมนะคะเขาเรียกว่า Made in Candy สามสิบสองรสสามสิบสองแบบ
น้องเคยเห็นนะที่เขาดึงถึงอยู่ในห้างใช่ไหมแม่วางเรียง
เวลาไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ไงที่ไปแล้วก็คนมุงมุงมุงเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ให้เห็นวิธีการทำด้วยนะ
นี่ไง แล้วคนทำเขาก็มีคุณภาพนะหมายความว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาหน้าตาดีด้วย
อ๋อคุณภาพคือหน้าตาเนาะ
น้องเคยเห็น ใช่
วันนี้เราเชิญเขามาพูดคุยกับเราด้วยนะคะขอต้อนรับคุณวินค่ะ
คุณวินสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะคุณวินอยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับ
คุณวินยืน
ครับ
ค่ะ
ตรงกลางเลยค่ะ
คุณวินเป็นชาว
ชาวสิงคโปร์ครับ
เป็นสิงคโปร์นะคะอาจจะพูดไทยไม่ชัดนิดนึง
เป็นสิงคโปร์แต่ว่า พูดไทยไม่ชัดแต่ฟังภาษาไทยเข้าใจ
ครับผม ก็โอ
ค่ะ
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
เคครับ อ่า ก็กำลังจะสี่ปีแล้วอะสามปีครึ่งใช่
กำลังจะสี่ปีอ๋อคุณ
สามปีคือพูดไทยเก่งมาก
โอ้
โอ้ยขอบคุณมากครับ
คล่องเชียว
คุณพ่อดิฉันนะอยู่มายี่สิบกว่าปีพูดไทยไม่ได้เลยนะ
ไม่พูดสักคำ
ไม่พูดแต่
นี่ไง
เดสมอลเล่ไปแล้วนะคุณพ่อ
แสดงว่าคุณวินจะต้องมีแฟนเป็นคนไทยไหม
อ่ามีแฟนยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะ
ครับผม
ยังไม่มีด้วย
ตัวคนเดียว
ใช่
โอเคแล้วฝึกภาษาไทยกับใครอ่ะ
อืมก็เรียนกับคนงานกับลูกน้องทุกคนใช่
คนไงเอาก็พูดภาษาไทยกันอ่
พนักงานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
า
คุณวินคะความแตกต่างของขนมอันนี้กับ
อืม
candy ธรรมดานี่มันต่างกันยังไง
I, I'll try and explain it in English.
ค่ะได้ค่ะ
Uh, the, the, the difference would be that we have a performance. You know, we, we show people how the candy is made.
แย่แล้ว
And at the same time, we give people แบบมันแบบ ดูโชว์ได้แล้วก็มีความสุขรู้สึกของทำยังไง
อ
ใช่
ื
ยังไงนะคะแม่
ม คือเขาบอกว่าก็คือเหมือนกับแบบโชว์การการทำขนมให้ดูตื่นเต้นให้คนน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะคนสนใจปุ๊บแล้วก็ได้เห็นแล้วเขาก็สามารถได้ซึมซับว่าเออวิธีการทำขนมเป็นแบบนี้แบบนี้ก็จะได้
อืม
อ๋อคือที่แตกต่าง
รู้สึก
อืม
อินไปด้วย
คือเรามีโชว์
ใช่
อืม
แบบโชว์ให้ดูเลยแต่คนก็สนใจจริงๆนะคนก็มีมุงดูเยอะ
ครับผม ครับ
ก็อยากรู้ไงว่ามันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง
มากเลย
ใช่
เนาะ
อืม
ก็ก็อีกหนึ่งอย่างเป็นแบบลูกอม customize ได้
ค่ะ
ใช่ข้างในทำชื่อทำเบอร์ทำโลโก้ทุกอย่างก็ได้ใช่
ทุกอย่างเลย
ได้หมดเป็น
ครับผม
อ๋อ
เป็นชื่อเป็นการ์ตูน
ใช่ใช่
อืม
เป็นอะไรล่ะรูปริมฝีปากรูปแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยน่าเอ็นดูเนาะ
ก็ ทำทุกอย่างก็ได้
มันไม่ยากหรอก
ได้หมด
ใช่ได้หมด
คุณวินมันมันมันได้ได้ยังไงอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีวิธีได้ได้ดูใช่
โอ้
ใช่เดี๋ยวทำให้ดูเลย
ไหม อ๋อ
อยู่
ครับผม
ใช้อะไรบ้างคะมีน้ำตาลแล้วอะไรอีก
มีน้ำตาลมีกลูโคสแล้วก็มีรสก็ใช้กรดด้วย
แต่ง
ค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีน้ำแบบนี้ช่วยแบบส่วนผสมแบบผสมแล้วมันเท่ากัน
กลิ่น
แล้วก็ต้มต้มถึงประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบองศาให้แบบแห้งๆแบบลูกอมข้างในไม่มีน้ำ
อืม
ให้ลูกอมข้างในไม่มีน้ำอ๋อ
ใช่แล้วก็เวลาร้อนก็ก็นิ่ม ก็ใช้ได้เปลี่ยนใช่ใช่
ปั้นค่อยปั้นได้ อ๋อต้อง
แล้วก็ประกบ
ต้มก่อน
ครับผม
เนาะ
ครับ
step ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อย
แล้วที่มานี่มันมาจากไหนคะมาจากสิงคโปร์
เอ่อก็จริงๆยี่ห้อ Made in Candy เป็นยี่ห้อผมแล้วก็ผม เปิดบริษัท Made in Candy มีประมาณหกปีแล้วก็เปิด
อืม
อ๋อของคุณเองเลย
ครับผมครับผมแล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์ประมาณปีสองศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เปิดที่สิงคโปร์มีสองสาขา
ค่ะ
อืม
แล้วก็สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเข้ามาเมืองไทยแล้วก็เปิด
อืม
อืม
ร้าน the first one at Central World
ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ชั้น
เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
บน
ครับ
แล้วเนี่ยคุณวินไปเรียนวิธีการทำไอ้ขนมแบบนี้จากไหน
อ่าก็จริงๆก็เรียนมาจากแบบคนเคยทำอยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็วินก็บินบินไปแล้วก็เรียน
ไปฝึกกับเขา
ใช่ครับผม
คือชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะชอบเป็นคนเป็นเอิ้นปั้นนู่นนี่อยู่แล้ว
ใช่ ครับผมก็เมื่อก่อนผมเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศส
อ
อ้
ใช่
ื
า
มเป็นเชฟ
แล้วก็เป็นเชฟประมาณสามปีสี่ปีแล้วก็ออก
แล้วมาปิ๊งกันนี้
ใช่แบบออกออกไปทำธุรกิจทำ
นี่
และอันนี้แอบถาม
บริษัท
อ๋อ
หน่อยว่า แล้วทำไมไอเนี้ยเราใส่อะไรอยู่ข้างในคะทำไมมันเป็นเหมือ้นน้ำน้ำอ่ะ
โอ
ก็อันอันขวดนี้ข้างในมันใส่น้ำมันเอ่อทำไมใส่น้ำมันก็ใส่น้ำมันได้เก็บไว้ได้เก็บลูกอมนานๆแล้วก็ลูกอมไม่ไม่เสียไม่ไม่
ไม่คืออะไร นาน
ไม่เสียไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหนียวใช่
ๆอ๋อ
ครับผม
ทรง
ถ้าสมมุติเราไม่มีน้ำมันเนี่ยสักพักมันจะเหนียวมันจะติดกันเนาะน้ำมันนี่จะช่วย
ใช่ใช่ใช่เหนียว
เออ
ให้มันแยกตัวกันเอาแล้วหยิบกินอย่างนี้มันก็ไม่มันมันมันนิดหน่อย
ครับผม มันนิดหน่อยกินได้แต่มันนิดหน่อยครับ
แต่มันกินได้
อื
ครับผม
อ๋อแล้วก็
ม
อืม
ปลอดภัยดีเป็นน้ำตาลที่ปลอดภัยสามารถทานได้
ครับผมใช่
แล้วเป็นยังไงคะ feedback ดีไหม
นะ
ของเมืองไทย
อืมของเมืองไทย feedback ก็ดีนะคิดว่ามันอืมคนไทยมันชอบชอบดูโชว์ด้วยชอบมีแบบ
อืม
experience เวลาแบบทำ
ค่ะ
retail shopping ใช่ปะแล้วก็อืมคนต่างชาติก็เยอะแล้วก็ทุกคนมันไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
อืม ค่ะ
อืม
ขั้นตอนการทำเนาะใช่
ของนี้ ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนการทำเนาะ
อืม
ครับผม
นานไหมคะทำครั้งหนึ่งนี่เราได้ได้เป็นยังไงอะเป็นแบบ
อืม
เพียบเลยป่ะคุณวิน
ก็
ลายหนึ่งอ่ะ
ไลน์หนึ่งก็จริงๆต้องทำทำหม้อหม้อเดียวเลยอะหม้อเดียวประมาณสี่โลสามโลห้าโล
คือหนึ่งลายก็คือหนึ่งหม้อเลยถือว่าอ๋อทีเดียว
อืมอืมต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงคุณวินคะ
ครับผมเพราะแต่
เดี๋ยวเอารถไปล้างแป๊บนึงนะคะ
ไม่ไม่แต่ทำตอนนี้มันแบบทำทำรูปมันง่ายแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ใช้เวลานานอืม
อันนี้คือกระชับมากระชับให้คุณผู้ชมได้เห็นวิธีทำ
ใช
ครับผม
นิดหน่อย่เนาะ
ครับผม
อ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะแม่แม่
เดี๋ยวเราไปดูกันได้ไหมคะ
ครับครับผม
ดูเขาเตรียมของมาเพียบเลย
อ่า
ครับผม
เชิญทางด้านนู้น
ไปกันเลยค่ะคุณวินไ
ตื่นเต้นเลย
เลยค่ะ
ป
อ่า มาถึงนี่แล้วนะคะ โอ้โห เราเป็นโต๊ะอลังการขนาดนี้เลย
ใช่แล้วมามีมีชายกำยำมาเพิ่มอีกสองคนนะคะ
ชายกำยานยูยูทำอะไรยูทำอะไร นี่คืออะไรคะคุณวินเท
เขาต้องทำ
ก็ก็อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเทลูกอมที่โต๊ะเย็น
หลังจากที่ต้มแล้ว
ให้ ครับผมแล้วก็ให้ลูกอมแบบเอ่อ
ค่ะ เช็ดตัว
let the temperature go down มันให้องศาหล่น
ค่ะ ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึง
อ๋ออุณหภูมิลดลง
อืม
จะ ได้ปั้นได้
When we want to build, when we want to build, it's like dough.
อืม อืม
อ๋อเหมือนเป็น
มัน
อืม
แป้งไงเวลาคุณจะ
แป้ง
อืมอืมอืม
เริ่มปั้นเริ่มอะไรมันก็จะเป็นเหมือนแป้งปั้นได้
ใช่
อันนี้คือใส่อะไรลงไปคะพี่ ฮะใส่ใส่อะไรลง
<laughs> แล้วตอน อืมอันนี้เป็นสีครับ
อ๋อส
um yeah this is uh, titanium dioxide and then uh, อันนั้นเป็นสี
ี
uh, food colors
สีผสมอาหารค่ะ
อ๋อ นี่เริ่มใส่ส
ใช่ food colors ใช่
ี
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มองดูได้เมื่อกี้เวลาเทลูกอมลูกอมก็มันน้ำมันร้อนมากประมาณร้อยห้าสิบองศา
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ใช่เวลามัน it sticks to the skin it sticks like glue
ค่ะ
อืมเหมือนกาว
มันเก้าเลยอะแล้วแบบ
เหมือนกาว
เลย
ถอดถอด
เลย
ถ้าทะลอกมาก็
ถอดไม่ออก
ก็เลือดเลย
ใช่แล้วก็
ไอ้ยา
ตอนนี้สองคน
อย่าไป
เมื่อ
อย่า
โดน
เมื่อไม่ไม่มองแต่ทำแบบนี้พอดีรู้สึกลูกอม
โดนนะ
รู้สึกว่าร้อนนะ
แบบร้อนเท่าไหร่
อุ้ยร้อนมากอันนี้ที่อันนี้
อุ้ยอันนี้ก็ร้อนอันนี้ก็ร้อน โอ้ยร้อนหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้อัน
ใช่
เฮียอันนี้ก็ร้อนอืม
เอออันนี้ก็อุ่นๆนะ
โอ้
ใช่อันนี้ก็อุ่นๆทำไมก็ช่วยลูกอมแบบร้อนเก็บ
ทำไม อ๋อ
ให้
ร้อน
มันจะได้ปั้น
คงทิป
อืมแบบนี้
เป็น ไม่แต่เห็นข้างนอกถ้าเห็นพวกพี่ๆนึกว่าขี่บิ๊กไบค์นะเออ
นึกว่าพี่มีฮาร์เลย์คนละคันนะ
เออแต่เป็นแก๊ง candy นะนึกออกมาเออ
ตอนนี้สีมันใช้เสร็จแล้วใช่ปะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ผสมกรด
โกรธอะไรคะ
กรดกรดกรดเป็น
คุณมันจะกัดกระเพาะไหม
มัน acid acid
เป็นกรดที่กินได้
ครับผม
อ่าเนาะ
ใช่ like มันวิตามินซี
อ๋อ อ๋อเหมือนวิตามิน
เหมือนวิตามินซ
ใช่มันวิตามินซีแล้วก็อันนี้มันผสมช่วยให้ลดลูกอมมันแบบเปรี้ยวกว่า
ี
เวลากินมัน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันหวานอย่างเดียวเนาะมันแสบ
อร่อยกว่า อืมใช่
อ๋อมีเปรี้ยวไป
คอ
ใช่
ตัดหน่อยเนาะ
อืมแล้วก็
อืม
มันช่วยลูกอมไม่แข็งเร็ว
จ้ะ
ใช่
ก็ต้องใช้กรดตัวนี้
อ๋อ
ครับผม
อ๋อนาง
แล้วตอนนี้ต้องต้องรออีกประมาณเวลาผสมเสร็จแล้วต้องรออีกประมาณสี่ห้านาทีแล้วก็ ให้ลูกอมแข็ง
เราก็ค่อยมาอยู่
ค่ะ
แข็งอีกใช่
ตรงนี้ได้ อ๋อแล้วก็ช่วงนี้ก็แตวไปก่อน
ครับผม
แตว what is แตว
แตว you know แตวเออเออ
แต วแตว
sir
stir
stir โอเค
sir อยู่พูด
stir
stir
แตวซีแตวอีแต
แตว
แต่
วอ่าไทยภาคเหนือภาคเหนือจะจะแตวแตวแตว
แตว
like this อืมอยู่
ก็ตอนนี้มันผสมรสกับกรดอยู่แล้วกับสีด้วยแล้วตอนนี้มันแบบ
ค่ะ เริ่มเย็นแล้วเนาะ
ต้อง ครับผมลูกอมตอนนี้มันแข็งนิดนิดหน่อยแล้วก็ต้องแบบ
แยกสี
แยกสีใช่ต้องแยกสีแล้วก็ตอนนี้มันเป็น
ค่ะ
material for the design
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้วันนี้ ต้องทำ we're gonna do
คุณมีจะทำลายนี้นี่สวยงามทำให้รายการ
ลายนี้
ครับผม
เรานะคะ
มาจากชื่อรายการของเรานะคะเรื่องของ
ครับผม
Her
เธอ
อืม
Story เพราะว่าถ้าทำเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมันจะเกินออกมา
ครับ
อักษรจะเยอะ
เยอะอันนี้
ค่ะ
อืม
แล้วไงต่อคะคุณวิน
แล้วแล้วตอนนี้ต้องคิดมัน ตอนนี้มันแบบต้องคิดอ่าสีต้องมีเท่าไหร่สีขาวต้องมีเท่าไหร่สีแดงต้องมีเท่าไหร่ต้อง
อุ้ยต้องมีสัดส่วนด้วยเนาะ
ใช่ต้องพอดีมันแบบดูแล้วดูได้มองดูได้ ในลูกอมต้องใช้สีฟ้าเท่าไหร่สีเหลืองเท่าไหร่สีขาวเท่าไหร่
วาย
แล้วก็ต้องอยู่ที่นี่แยกกันเลยอ่ะ
ไม่ได้ง่ายนะ
อ่ะไม่ได้ไงไม่ได้ไงใช่
อ่าไม่ได้ง่ายแล้วนะขั้นตอนนี้
ครับ
นั่นโยนมานี่แล้วนะ
โอ้ยอย่าโยนใจเย็นๆสิ
you
อืม
อยู่ไม่ได้โกรธเนาะไม่ได้โกรธนี่เป็นขั้นตอน
แล้วตอนนี้สีก็แยกกันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เวลานี้ต้องทำแบบดึงลูกอมนะอธิบาย
นึ่งลูกอม
ดึงดึง
ดึง
ดึง
ดึงลูกอมแล้วแล้วทำไมต้องดึงลูกอมมันแบบ
อ่าประมาณนี้แล้วใช่ไหม
เอาให้ลูกอมข้างในมีแอร์มีอากาศ
มีอากาศ
แบบนี้เวลากัดลูกอมอ่ะลูกอมมันแตกง่าย แตกง่าย
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วก็ it dissolves very fast in the mouth
อ่าฮะ
มันแบบเวลากัดอ่ะ it just shattered มันมันไม่ใช่แบบกัดแล้วมันกรอบกว่าแล้ว
ค่ะ
เราจะให้มันหนึบๆหน่อยอ๋อไม่กาวๆน่ะ
ก็ อืมอืมอืมแต่แต่ไม่นิ่มนะแต่ไม่นิ่ม
ไม่นิ่มอ่า
อ่ะม้วนม้วนเป็นโลโลก่อนนะคะ
อืม
อืม
แล้วตอนนี้มันก็ลูกอมทุกชิ้นต้องดึงเหมือนกันให้ให้ส่วนผสมมันเท่ากันเออมันอย่าเท่ากัน
ให้ลม
have it even even and have the ingredients and the colors and the acid even
เท่ากัน ทุกอย่างต้องเท่าเทียม
ใช่
คุณวินคุณวิน
กันหมด
ครับผม
อดทนมากเลยรู้ไหมที่คุณวินจะทำธุรกิจเนี้ยเพราะกว่ามันจะออกมาเป็นแต่ละเม็ดได้นี่คุณมันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
ต้องยอมนะให้ตังค์เขาเลยอ่ะ
กว่าคุณวินจะได้ตังค์อ้าวคุณเอาไปพาดตรงนั้น
คุณคะมันไหลค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
ก็เวลานี้เป็น uh, well this is called stretching candy ดึง
ดึง
stretch
ดึง
อ๋อ
ใช่แล้ว each time each time he flips หนึ่งครั้ง
ค่ะ
ที่มันเหมือนสายไหมป่ะเหรอดึงดึง
ใช่ไหม อากาศข้างในคูณสอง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 
อ๋อเวลาทุกครั้งที่เขาฟลิปหรือหรือ
ครับ
ตลบขึ้นมาทีนึงเนี่ยอากาศข้างในคูณสอง
อ่า นั่นไง
ตลบอีกทีคูณอีกสองตลบอีกทีคูณอีกสองอืมนี่ไง
นึกออกมาเหมือนเหมือนนี่ไงเหมือนสายไหมอยุธยา
แล้ว ครับผม
สายสายไหมอยุธยาเขาจะดึงอ่ะดึงที่ดึงดึงจะเป็นน้ำ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันแต่อันนี้เป็นแต่แต่อันนี้เป็นชิ้นใหญ่
ใช่ไหม หลักการเดียวกัน
ชิ้นใหญ่
อ่
แค่นี้เองครับผม
อ๋อ
า
เราก็ต้องนึกภาพไปทีละ
ครับ
step เนาะ
แล้วแล้วดึงปกติ สามสี่สิบครั้งก็พอดี
สามสี่สิบครั้งอ่ะนะเออโอเค
สามสี่สิบครั้ง
เกี่ยวไหม
แต่นี่เขาดูชิวๆนะตัวเล็กๆแล้วก็เออ
เกี่ยวนิดหน่อยนิดหน่อย
เหมือนปาท่องโก๋แล้วนะตอนนี้ step เนี่ยเหมือนปาท่องโก๋ละ
เริ่มแล้ว
อืม แล้วตอนนี้ทำ
แต่เขาลุกเขาลอยแล้ว
her story
ค่ะ
ทำ her story ก่อนนะคะ
อืมสีเหลืองสีเหลืองเป็น H E R แล้วก็สีฟ้าเป็น
ค่ะ
S T O R Y
โอเค
อืม แล้วอันนี้ เป็น
อันนั้นอะไรอะคะ
H
H
H
อุ้ยกว่าจะออกมาเป็น H ตัวหนึ่ง
ใช่
โอ้โหนี่ปั้น H อยู่
<laughs>
กว่าจะ her
กว่าจะ E R
E R story
แป๊บเดียว
นี่มาถึงขั้นตอนของการเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแต่เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นเล็ก
จ้ะ
ครับผม
ๆมันจะออกมาเป็นเล็กๆได้ยังไงคะคุณ
อันนี้คือข้างในเนี่ยแกนในเป็น her story แล้ว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นเนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างนี้เลย
ครับ
ทำได้ไงอ่ะ
คุณนี่มันใหญ่มาก
เอ อคุณนี่มันคือปล้องอ้อยเลยนะ
อุ้ยคุณ
คุณ คุณ คุณโชนเหนือเหรอคะบ้านคุณอยู่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงอ้นดูดิมันไปแบบผอมๆอย่างนั้นน่ะ
ออกไปผอมๆลังรีบ
ครับผมพร้อมๆใช่พร้อม
ผอมๆ
ผอมๆอ่
ครับ
อ่าเห็นไหมไอ
าที่กำลังจะนึก
อืมแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆตัดให้ทุกคนมอง
เราตัดด้วยอะไรคะ ใหญ่ๆไงโอ้ยคุณวิน คุณวินไม่สนใจเลยโอ้ย lollipop
ใครใครใครน่ารัก
โอ้ย
Her Story เรื่องของเธอ
ตายละ
หอมด้วยอ่ะ
แล้วกดขอบคุณค่ะ
ครับผม
อุ้ยน่ารักเลยสิ Her Story
ครับผมแล้วแล้วตอนนี้ลูกอมมันเสร็จแล้ว
ค่ะ
ตัดได้ให้ทุกคนชิม
ตัดได้ให้ทุกคนชิมนะคะ
ครับผม
โอเค
ว้า
ว้า
ว
ว พี่แจม very good surprise นี่นะอยู่ความชำนาญเนาะต้องชำนาญนะอืม ใช่มาถ้าอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะ แม่คะงานเร่งค่ะจะขายแล้วค่ะแม่ slow emotional อยู่แม่
โอ้ย
แม่คะงานเร่งค่ะต้องแบบพี่แซมกัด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 
นี่ดูของแม่สิ อาสีมาเลย
โอ้ยงานเร่งค่ะงานเร่งค่ะ ทำไม่ได้ต้องใช้ประสบการณ์เนาะพี่แชมป์เนาะแรกๆพี่แชมป์ก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวินและทีมมากนะคะ Made in Candy มาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ๆ มีที่ Central World ชั้น เจ็ด นะคะ
พารากอนด้วย
ครับ
พารากอนชั้นใต้ดิน
ครับผม
ฟิวเจอร์โอ้ยอีกหลายที่มีเจ็ดที่แล้วขอบคุณทีมของคุณวินด้วยมาน่ารักมากๆติดต่อไปอีวงอีเวนต์ได้โชว์ได้
โชว์ได้แจกขนมได้ไปงานวัดงานอะไรได้
ครับผม
งานวัด
ลง อ้าว ก็ทำขนมไงอยากได้อะไรก็
งานวัดเดี๋ยวไปทับลายตังเมเขาอีกแม่เอาไปเป็นงานอีเวนต์ธรรมดาเออไม่
เอาละค่ะ พบกันใหม่นะคะกับรายการเรื่องของเธอนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ใส่ถุงแล้วใส่ถุง
ช่วงอะไรของเธอ
ยังคงความหวานกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือช่วงอะไรของเธอ
อะไรของเธอวันนี้ยังคงความหวานอยู่
จ้ะ
อืม
เป็นขนมนะคะเขาเรียกว่า Made in Candy สามสิบสองรส สามสิบสองแบบ
น้องเคยเห็นนะที่เขาดึงถึงอยู่ในห้างใช่ไหมแม่วางเรียง
เวลาไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ไงที่ไปแล้วก็คนมุงมุงมุงเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ให้เห็นวิธีการทำด้วยนะ
นี่ไง แล้วคนทำเขาก็มีคุณภาพนะหมายความว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาหน้าตาดีด้วย
อ๋อคุณภาพคือหน้าตาเนาะ
น้องเคยเห็น ใช่
วันนี้เราเชิญเขามาพูดคุยกับเราด้วยนะคะขอต้อนรับคุณวินค่ะ
คุณวิ นสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะคุณวินอยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับ
คุณวินยืน
ครับ
ค่ะ
ตรงกลางเลยค่ะ
คุณวินเป็นชาว
ชอบสิงคโปร์ครับ
เป็นสิงคโปร์นะคะอาจจะพูดไทยไม่ชัดนิดนึง
เป็นสิงคโปร์แต่ว่า พูดไทยไม่ชัดแต่ฟังภาษาไทยเข้าใจ
ครับผม ก็โอ
ค่ะ
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
เคครับ อ่า ก็กำลังจะสี่ปีแล้วอะสามปีครึ่งใช่
กำลังจะสี่ปีอ๋อคุณ
สามปีคือพูดไทยเก่งมาก
โอ้
ขอบคุณมากครับ
คล่องเชียว
คุณพ่อดิฉันนะอยู่มายี่สิบกว่าปีพูดไทยไม่ได้เลยนะ
ไม่พูดสักคำ
ไม่พูดแต่
นี่ไง
เดสมอลเล่ไปแล้วนะคุณพ่อ
แสดงว่าคุณวินจะต้องมีแฟนเป็นคนไทยไหม
อ่ามีแฟนยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะ
ครับผม
ยังไม่มีด้วย
ตัวคนเดียว
ใช่
โอเคแล้วฝึกภาษาไทยกับใครอ่ะ
อืมก็เรียนกับคนงานกับลูกน้องทั่วไปใช่
คนไงเอาก็พูดภาษาไทยกันก็อ่
พนักงานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
า อืม
คุณวินคะความแตกต่างของขนมอันนี้กับ candy ธรรมดานี่มันต่างกันยังไง
I, I'll try and explain it in English.
ค่ะได้ค่ะ
Uh, the, the, the difference would be that we have a performance. You know, we, we show people how the candy is made.
แย่แล้ว
อ๋อ
And at the same time, we give people มันแบบ ดูโชว์ได้แล้วก็มีความสุขรู้สึกของทำยังไง
อ
ใช่
ื
ยังไงนะคะแม่
ม คือเขาบอกว่าก็คือเหมือนกับแบบโชว์การการทำขนมให้ดูตื่นเต้นให้คนน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะคนสนใจปุ๊บแล้วก็ได้เห็นแล้วเขาก็สามารถได้ซึมซับว่าเออวิธีการทำขนมเป็นแบบนี้แบบนี้ก็จะได้
อืม
อ๋อคือที่แตกต่าง
รู้สึก
อืม
อินไปด้วย
คือเรามีโชว์
ใช่
อืม
แบบโชว์ให้ดูเลยแต่คนก็สนใจจริงๆนะคนก็มีมุงดูเยอะ
ครับผม ครับ
ก็อยากรู้ไงว่ามันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง
มากเลย
ใช่
เนาะ
อืม
ก็ก็อีกหนึ่งอย่างเป็นแบบลูกอม customize ได้
ค่ะ
ใช่ข้างในทำชื่อทำเบอร์ทำโลโก้ทุกอย่างก็ได้ใช่
ทุกอย่างเลย
ได้หมดเป็น
ครับผม
อ๋อ
เป็นชื่อเป็นการ์ตูน
ใช่ใช่
อืม
เป็นอะไรล่ะ รูปริมฝีปากรูปแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยน่าเอ็นดูเนาะ
ก็ ทำทุกอย่างก็ได้
มันไม่ยากหรอก
ได้หมด
ได้ได้หมด
คุณวินมันมันมันได้ได้ยังไงอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีวิธีได้ได้ดูใช่
เออ
ใช่เดี๋ยวทำให้ดูเลย
ไหม อ๋อ
อยู่
ครับผม
ใช้อะไรบ้างคะมีน้ำตาลแล้วอะไรอีก
มีน้ำตาลมีกลูโคสแล้วก็มีรสก็ใช้กรดด้วย
แต่ง
ค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีน้ำแบบนี้ช่วยแบบส่วนผสมแบบผสมแล้วมันเท่ากัน
กลิ่น
แล้วก็ต้มต้มถึงประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบองศาให้แบบแห้งๆแบบลูกอมข้างในไม่มีน้ำ
อืม
ให้ลูกอมข้างในไม่มีน้ำอ๋อ
ใช่แล้วก็เวลาร้อนก็ก็นิ่ม ก็ใช้ได้เปลี่ยนใช่ใช่
ปั้นค่อยปั้นได้ อ๋อต้อง
แล้วก็ประกบ
ต้มก่อน
ครับผม
เนาะ
ครับ
step ก็ไม่น้อยนะ
โอ
ไม่น้อยไม่น้อ้ย
แล้วที่มานี่มันมาจากไหนคะมาจากสิงคโปร์
เอ่อก็จริงๆยี่ห้อ Made in Candy เป็นยี่ห้อผมแล้วก็ผมเปิดบริษัท Made in Candy มีประมาณหกปีแล้ว
อืม
ก็เปิด
อ๋อของคุณเองเลย
ครับผมครับผมแล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์ประมาณปีสองศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เปิดที่สิงคโปร์มีสองสาขา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเข้ามาเมืองไทยแล้วก็เปิด
อืม
อืม
ร้าน the first one at Central World
ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ชั้น
เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ครับ
บน
แล้วเนี่ยคุณวินไปเรียนวิธีการทำไอ้ขนมแบบนี้จากไหน
อ่าก็จริงๆก็เรียนมาจากแบบคนเคยทำอยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็วินก็บินบินไปแล้วก็เรียน
ไปฝึกกับเขา
ใช่ครับผม
คือชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะชอบเป็นคนเป็นเอิ้นปั้นนู่นนี่อยู่แล้ว
ใช่ ครับผมก็เมื่อก่อนผมเป็น เชฟอาหารฝรั่งเศส
อ
อ้า
ใช่
ืมเป็นเชฟ
แล้วก็เป็นเชฟประมาณสามปีสี่ปีแล้วก็ออก
แล้วมาปิ๊งกันนี้
ใช่แบบออกออกไปทำธุรกิจทำ
นี่
และอันนี้แอบถาม
บริษัท
อ๋อ
หน่อยว่าแล้วทำไมไอเนี้ยเราใส่อะไรอยู่ข้างในคะทำไมมันเป็นเหมือ้นน้ำน้ำอ่ะ
โอ
ก็อัน
นี่คืออะไร
ขวดนี้ข้างในมันใส่น้ำมัน ทำไมใส่น้ำมันก็ใส่น้ำมันได้เก็บไว้ได้เก็บลูกอมนานๆแล้วก็ลูกอมไม่ไม่เสียไม่ไม่
นาน
ไม่เสียไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหนียวใช่
ๆอ๋อ
ครับผม
ทรง
ถ้าสมมุติเราไม่มีน้ำมันเนี่ยสักพักมันจะเหนียวมันจะติดกันเนาะน้ำมันนี่จะช่วยให้
ใช่ใช่เหนียว
เออ
มันแยกตัวกันเอาแล้วหยิบกินอย่างนี้มันก็ไม่มันมันมันนิดหน่อย
ครับผม มันนิดหน่อยกินได้แต่มันนิดหน่อยครับ
แต่มันกินได้
อื
ครับผม
อ๋อแล้วก็
ม
อืม
ปลอดภัยดีเป็นน้ำตาลที่ปลอดภัยสามารถทานได้
ครับผมใช่
และเป็นยังไงคะ feedback ดีไหมของเมืองไทย
ว่านะ
อืมของเมืองไทย feedback ก็ดีนะคิดว่ามันอืมคนไทยมันชอบชอบดูโชว์ด้วยชอบมีแบบ
อืม
experience เวลาแบบ
ค่ะ
ทำ retail shopping ใช่ปะแล้วก็อืมคนต่างชาติก็เยอะแล้วก็ทุกคนมันไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
อืม ค่ะ
อืม
ของนี้
ขั้นตอนการทำเนาะใช่
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนการทำเนาะ
อืม
ครับผม
นานไหมคะทำครั้งหนึ่งนี่เราได้ได้เป็นยังไงอ่ะเป็นแบบ
อืม
เยียบเลยว่าคุณวิน
ก็
ลายหนึ่งอ่ะ
ไลน์หนึ่งก็จริงๆต้องทำทำ หม้อหม้อเดียวเลยอะหม้อเดียวประมาณสี่โลสามโลห้าโล
คือหนึ่งลายก็คือหนึ่งหม้อเลยถือว่าอ๋อทีเดียว
อืมอืมต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงคุณวินคะ
ครับผม ก็แต่
เดี๋ยวเอารถไปล้างแป๊บนึงนะคะ
ไม่ไม่แต่ทำตอนนี้มันแบบทำทำรูปมันง่ายแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ใช้เวลานาน
อันนี้คือกระชับมากระชับให้คุณผู้ชมได้เห็น
อืม
ใช
วิธีทำนิดหน่อย่เนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะแม่แม่
เดี๋ยวเราไปดูกันได้ไหมคะ
ครับครับผม
ดูเขาเตรียมของมาเพียบเลย
อ่า
ครับผม
เชิญทางด้านนู้น
ไปกันเลยค่ะคุณวินไ
ตื่นเต้นเลย
เลยค่ะ
ป
อ่ามาถึงนี่แล้วนะคะโอ้โหเราเป็นโต๊ะอลังการขนาดนี้เลย
ใช่มาแล้วมามีมีชายกำยำมาเพิ่มอีกสองคนนะคะ
ชายกำยานยูยูทำอะไรยูทำอะไร นี่คืออะไรคะคุณวินเท
เขาต้องทำ
ก็ก็อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเทลูกอมที่โต๊ะเย็น
หลังจากที่ต้มแล้ว
ให้ ครับผมแล้วก็ให้ลูกอมแบบเอ่อ
ค่ะ เช็ดตัว
let the temperature go down มันให้องศาหล่น
ค่ะ ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึง
อ๋ออุณหภูมิลดลง
อืม
จะ ได้ปั้นได้
When we want to build when we want to build it's like dough
อืม อืม
อ๋อเหมือนเป็น
อืม
เหมือนแป้ง
แป้งไงเวลาคุณจะ
อืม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 
เริ่มปั้นเริ่มอะไรมันก็จะเป็นเหมือนแป้งปั้นได้
ใช่
แต่นี่คือใส่อะไรลงไปคะพี่ ฮะใส่ใส่อะไรลง
<laughs> แล้วตอน อืมอันนี้เป็นสีครับ
อ๋อส
um yeah this is uh, titanium dioxide and then uh, อันนั้นเป็นสี
ี
uh, food colors
สีผสมอาหารค่ะ
อ๋อ นี่เริ่มใส่ส
ใช่ food colors ใช่
ี
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มองดูได้เมื่อกี้เวลาเทลูกอม ลูกอมก็มันน้ำมันร้อนมากประมาณร้อยห้าสิบองศา
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ใช่ เวลามัน it sticks to the skin it sticks like glue
ค่ะ
อืมเหมือนกาว
มันเก้าเลยอะแล้วแบบ
เหมือนกาว
เลย
ถอดถอด
เลย
ถ้าทะลอกมาก็ก็เลือดเลย
ถอดไม่ออก ใช่ แล้วก็
ไอ้ยา
ตอนนี้สองคน
อย่าไปโดน
เมื่อเมื่อไม่ไม่มองแต่ทำแบบนี้พอดี
อย่าโดนนะ
รู้สึกลูกอมแบบร้อนเท่าไหร่
รู้สึกว่าร้อนนะ อุ้ยร้อนมากอันนี้ที่อันนี้
อุ้ยอันนี้ก็ร้อนอันนี้ก็ร้อน โอ้ยร้อนหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้อัน
ใช่
เฮียอันนี้ก็ร้อนอืม
เอออันนี้ก็อุ่นๆนะ
โอ้
ใช่ อันนี้ก็อุ่นๆทำไมก็จะช่วยลูกอมแบบร้อนเก็บ
ทำไม อ๋อมันจะได้
ให้คงคีป
ร้อน
ปั้นเป็น
อืม แบบนี้
ไม่แต่เห็นข้างนอกถ้าเห็นพวกพี่ๆนึกว่าขี่บิ๊กไบค์นะเออ
นึกว่าพี่มีฮาร์เลย์คนละคันนะ
เออแต่เป็นแก๊งแคนดี้นะนึกออกมาเออ
ตอนนี้เอิ่มสีมันใช้เสร็จแล้วใช่ปะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ผสมกรด
โกรธอะไรคะ
กรด กรด กรดเป็น
คุณมันจะกัดกระเพาะไหม
มัน acid acid
เป็นกรดที่กินได้อ่าเนาะ
ครับผม ใช่ like มันวิตามินซี
อ๋อ อ๋อเหมือน
เหมือนวิตามินซ
ใช่มันวิตามิ
วิตามิน
ี
นซี แล้วก็อันนี้มันผสมช่วยให้ลดลูกอม มันแบบเปรี้ยวกว่า เวลากินมัน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันหวานอย่างเดียวเนาะมันแสบ
อร่อยกว่า อืมใช่
อ๋อมีเปรี้ยวไป
คอ
ใช่
ตัดหน่อยเนาะ
อืม แล้วก็
อืม
มันช่วยลูกอมไม่แข็งเร็ว
จ้ะ
ใช่
ก็ต้องใช้กรดตัวนี้
อ๋อ
ครับผม
อ๋อนั่ง
แล้วตอนนี้ต้องต้องรออีกประมาณว่าเวลาผสมเสร็จแล้วต้องรออีกประมาณสี่ห้านาที แล้วก็ ให้ลูกอมแข็ง
เราก็ค่อยมาอยู่
ค่ะ
แข็งอีกใช่
ตรงนี้ได้ อ๋อแล้วก็ช่วงนี้ก็แตวไปก่อน
ครับผม
แตว what is แตว
แตว you know แตวเออเออ
แต วแตว
sir
stir stir
stir okay stir
sir อยู่พูดแตวซีแตวอี
แตว
แต่
แตวอ่าไทยภาคเหนือภาคเหนือจะจะแตวแตวแตว
แตว
like this อืมอยู่
ต ก็ตอนนี้มันผสมรสกับกรดอยู่แล้วกับสีด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันแบบ
เริ่มเย็นแล้วเนาะ
ต้อง ครับผมลูกอมตอนนี้มันแข็งนิดนิดหน่อย แล้วก็ต้องแบบ
แยกสี
แยกสีใช่ต้องแยกสี
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มันเป็น material for the design
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ตอนนี้วันนี้ต้องทำ we're gonna do
คุณมีจะทำลายนี้นี่สวยงามทำให้รายการ
ลายนี้
ครับผม
เรานะคะ
มาจากชื่อรายการของเรานะคะเรื่องของ
ครับผม
Her
เธอ
อืม
Story เพราะว่าจะทำเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมันจะเกินออกมา
ครับ
อักษรจะเยอะ
เยอะอันนี้
ค่ะ
อืม
แล้วไงต่อคะคุณวิน
แล้วแล้วตอนนี้ต้องคิดมัน ตอนนี้มันแบบต้องคิดอ่าสีต้องมีเท่าไหร่สีขาวต้องมีเท่าไหร่สีแดงต้องมีเท่าไหร่ต้อง
อุ้ยต้องมีสัดส่วนด้วยเนาะ
ใช่ต้องพอดีมันแบบดูแล้วดูได้มองดูได้ ในลูกอมต้องใช้สีฟ้าเท่าไหร่สีเหลืองเท่าไหร่สีขาวเท่าไหร่
วาย
แล้วก็ต้องอยู่ที่นี่แยกกันเลยอ่ะ
ไม่ได้ง่ายนะ
อ่าไม่ได้ไงไม่ได้ไงใช่
อ่าไม่ได้ง่ายแล้วนะขั้นตอนนี้
ครับ
นั่นโยนมานี่แล้วนะ
โอ้ยอย่าโยนจะเรียงสิ
ยู
อืม
อยู่ไม่ได้โกรธเนาะไม่ได้โกรธนี่เป็นขั้นตอน
แล้วตอนนี้สีก็แยกกันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เวลานี้ต้องทำแบบดึงลูกอมนะอธิบาย
นึ่งลูกอม
ดึงดึง
ดึง
ดึง
ดึงลูกอมแล้วแล้วทำไมต้องดึงลูกอมมันแบบ
อ่าประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะ
เอาให้ลูกอมข้างในมีแอร์มีอากาศ
มีอากาศ
แบบนี้เวลากัดลูกอมอ่ะลูกอมมันแตกง่าย แตกง่าย
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วก็ it dissolves very fast in the mouth
อ่าฮะ
มันแบบเวลากัดอ่ะ it just